อ้าว
สวัสดีครับ เคยผ่านงานอะไรมาบ้างครับ
ก็สร้างแลนด์มาร์คของหลาย ๆ ที่ครับ สิงคโปร์ อินเดียพีระมิดนะผมก็ออกแบบสร้างมาเลยนะครับพีระมิดนะครับ จะเป็นแบรนด์หลาย ๆ รุ่นที่ดังขึ้นมาก็เป็นเพราะผมเนี่ยแหละฮะ
พี่ดูจากประวัติแฟ้มของส่วนตัวของน้องแล้วเนี่ย เกรดเฉลี่ย S บวก
แน่นอนครับ
สอบผ่านเกรด S บวก จบนอก จบจากอังกฤษ อังกฤษ
ใช่ครับ
จบจากสหรัฐ
ครับผม
จบจากอินเดีย จบจากฟิลิปปินส์ จบมาหลายที่นะเนี่ยน้องเนี่ย
ใช่ครับปกติผมคนชอบเรียนนะฮะ
งานอดิเรกมีอะไรบ้าง
วาดรูปคิดเลขคำนวณ เป่าไวโอลินเทรดหุ้นนะฮะบ้างก็นั่งอยู่ร้านกาแฟอ่านหนังสือ
ตอนเนี้ยคือบริษัทพี่เนี่ยต้องการคนที่มีความสามารถที่เก่งกว่านี้
คนสามารถที่เก่งกว่านี้เหรอฮะ
ความสามารถพิเศษ
ผมไม่พิเศษตรงไหนครับ
ก็คือความสามารถพิเศษน้องไม่ผ่านนะฮะ พี่ว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ พี่ว่าน้องลองหาบริษัทอื่นดูแล้วกันนะ
หาบริษัท
บริษัทนี้ความสามารถพิเศษของน้องยังไม่ตรงโจทย์ของทางบริษัทนะครับผม
ไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อีกคนนึงเหรอหรือจะมีอีกคนนึงอ้าว
สวัสดีครับ
ไปมาฝากครับ
เรียนไม่จบ เกรดติดลบ 0.00 จบนอกเลยเหรอ
นอกคอก
นอกคอก
ใช่
ติดคุกพันปี ความสามารถพิเศษ
เดี๋ยวผมทำให้ดูครับไง
พี่ว่าพี่สนใจในตัวน้องนะ ผ่านเหรอพี่ให้ผ่านเลย พี่ให้เงินเดือนเลยอะเดือนละ500,000จัดไป แล้วก็ไม่รวมโบนัส
มันน้อยไป
แล้วก็น้องไม่ต้องฝึกงาน น้องเข้าประจำเลย คือน้องหยุดงานพิเศษไปเลย5 เดือน แล้วก็มีโบนัสให้เที่ยวพิเศษต่างประเทศอีก5 เดือน พี่ให้น้อง พี่ชอบมาก บริษัทเราต้องการคุณ
โอเคสวัสดีครับ
พิเศษน่าสนใจนะ
ไปก่อนนะ
สุดยอดมาก
รู้จักรูแปงไหมครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook และ TikTok ด้วยนะจ๊ะทุกคน จะมาทำคลิปใหม่ให้ลงกันกดติดตามด้วยนะครับ